รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มาทำกับข้าว มาครับ มาทำกับข้าวของดีกว่า วันนี้ขออนุญาตนะ พี่น้องชาวเชียงใหม่ เป็นได้กันพ้องครับ คัตเตอร์ใหม่เฮากาดหลวง เอ้ย นี่ก็ กาดเมืองใหม่ ไม่ใช่กาดหลวง โอ้ ไปกล่าวหาเปิ้น กาดเมืองใหม่ครับ คัตเตอร์ใหม่ เอาเสียย่ำแย่เลยครับ วันนี้เลยต้อง ไปห้างแห่งหนึ่งสีแดง ไปซื้อมา 6 บาท เพราะว่าเกิ่ง หัวไชเท้าครับ หัวไชเท้าที่เปิ้นคัตติ้งออกนะครับ วันนี้จะทำเมนูประชด ผักแปงสักกำเนาะ พอดีอยู่ช่วงกินเจเนาะ แล้วก็ ไปผ่อผักตามบ้าน โอ้ มันแปงครับ กาดเมืองใหม่เปิ้นบ่หื้อนั่งนะครับ แม่ก๊าเปิ้นก็อ้างว่าผักแปงนะครับ มันก็ขึ้นมา แต่ละอย่างก็เป็นสองเท่าตัวเลยครับ ก็ เนาะ เปิ้นก็อ้างว่าต้นทุนมันสูงนะครับ เปิ้นก็เลยต้องขึ้นราคานะครับ เฮากินเจ เฮาก็ยังต้อง กินผักอยู่ ก็ปรับนะครับ ปรับเอานะครับ หาวัตถุดิบที่ราคาบ่สูงมากก็ได้นะครับ เอามาทำ เฮาก็มีเวลากินอีกแค่ 2-3 วันก็จะหมดเทศกาลละ นะครับ วันนี้ที่เฮาใจ๊นะครับ มีหัวไชเท้าเนาะ อันนี้หัวไชเท้านะครับ หัวไชเท้า วันนี้ผมจะใจ๊อยู่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ วันนี้ใจ๊หัวไชเท้าครึ่งกิโล แล้วก็ มีแครอทของเฮาที่เฮาเอาไว้แต่งจานเนาะ แต่งเมนูของเฮาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ ผักจิงจูฉ่ายนะครับ ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ เอามาเพิ่มสีสันให้กับเมนูของเรา วันนี้เราจะทำ เมนูง่ายๆครับ ตามคอนเซ็ปต์ของเมนูอาหารเจครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ ง่ายๆ ผักก็หาง่ายๆนะครับ วันนี้ใช้ โปรตีนเกษตรนะครับ เพราะหลายเมนูแล้วบ่ได้ใส่ โปรตีนเกษตรนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยมาใช้โปรตีนเกษตรทำเมนูหื้อดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ โปรตีนเกษตรนี่ไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ใช้ประมาณครึ่งถ้วย หัวไชเท้า ครึ่งกิโลกรัมนะ เฮาก็ปอกเปลือกมันก่อน ปอกหัวไชเท้าก่อนนะครับ เอาปอกนะครับ ปอกแค่ผิวด้านนอกออกนะครับ ปอกแค่ผิวด้านนอก ที่มันบ่งามเนาะออก บ่ต้องปอกเข้าลึกมากๆนะครับ บางคนก็จะปอกจนหื้อชั้นที่เป็นเยื่อนะครับ มันออก มันจะบ่มีกลิ่นหอมนะครับ ผมปอกแค่นี้นะครับ พอปอกแล้วเดี๋ยวเราเอาไปล้างความสะอาดก่อนนะ พอปอกหัวไชเท้าเรียบร้อยแล้ว เราไปล้างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาขูดเส้นก่อนนะ ใช้ของบางก็ได้ ขูดเป็นเส้น แบบเส้นมะละกอเลย เดี๋ยวขูดเส้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขูดเส้นก่อนเนอะ เสร็จแล้ว เส้นหนาๆ โอเคครับ ไป จุดเตาให้ร้อนก่อน เรามาทำเมนูของเราวันนี้เลย ใส่น้ำมันไปนิดหน่อย ตั้งน้ำมันพอร้อนนะครับ พอกระทะร้อนน้ำมันเริ่มร้อนปุ๊บ เบาไฟนะ เบาไฟนะ เสร็จแล้ว เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนะครับ ผัดเต้าเจี้ยวให้หอม ตอนแรกเราเบาไฟนะครับ พอเต้าเจี้ยวลงไปปุ๊บ เราคลุกเคล้าเต้าเจี้ยวกับน้ำมันเสร็จแล้วปุ๊บก็เร่งไฟได้ ตามไปด้วยโปรตีนเกษตร แล้วก็พริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ ซอสเห็ดหอมของเรา ใส่ซอสเห็ดหอมไปครับ ประมาณ2ช้อน พอซอสเห็ดหอมลงไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง แล้วก็ใช้น้ำละลายตัว พริกไทยนะครับแล้วก็ ตัวพริกไทยกับน้ำมันกับเต้าเจี้ยวที่เขาเคี่ยวไว้นะครับที่มันติดก้นกระทะไว้นะ เสร็จแล้วทีนี้ เติมน้ำลงไป กะให้พอดีกับน้ำแกงนะ ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวน้ำหัวไชเท้ามันจะออก เสร็จแล้ว หัวไชเท้าลงไป เราก็ต้องคลุกเคล้า ตัว น้ำผัดนะครับซอสผัดของเราเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากับหัวไชเท้าแล้วนะครับ ใช้ไฟแรงอยู่นะครับ ครับเราจะพัดเพื่อหัวไชเท้าหายเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งเริ่มใสนะครับ วันนี้กินข้าวเจ้าขอ อนุญาตเติมน้ำนิดนึง เสร็จแล้วตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย วันนี้เราใช้ เต้าเจี้ยวนะครับ ตัว เพื่อกินกับเมนูของเรานะครับ แล้วก็รสชาตินะครับ ฉะนั้นเราต้องตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับ โอเค เดือดดีครับ เริ่มหายเป็นสีขาว ก็จะเริ่มจะใสละ ทีนี้เราก็ ใส่แครอทลงไปผัดนะครับ ลงไปตัดไปเพิ่มสีสันให้กับจานของเรานะ ให้กับเมนูของเรา มีสีสันน่ากินมากขึ้น พอหัวไชเท้าเราอ่อนดีปุ๊บ สีขาวหายไปเสร็จปุ๊บ เราปิดแก๊สเลย ล้างผักตัว จินจุฉ่ายของเรานะครับ ผักจินจุฉ่ายของเรานะ หั่นลงไปเลย เราก็คลุกเคล้านะครับ คือจินจุฉ่ายส่งกลิ่นเข้าไปในเมนูของเรานะ เพิ่มมิติ หอมน่ากินมากขึ้นนะครับ ครับ เราก็จะได้เมนูของเราวันนี้นะครับ ผัดหัวไชเท้าครับผม นี่ เมนูนี้ปกติผมจะทำกินกับข้าวต้มนะครับ บอกเลยว่า อย่างแซ่บ มันจะหอมกลิ่นหัวไชเท้านะครับ บ่ต้องผัดเมินลงไปนะครับ ผัดเมินลงไปกลิ่นหัวไชเท้าจะหาย ตักดีกว่า โอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ เมนูนี้ บ่ลองบ่ฮู้นะครับ รับรองได้อร่อยมาก ถ้าบ่ลำก็เตะครับ เจอกันเมนูต่อไปครับ